แต่ถ้าช่วงที่น้ำลดลงไปครับผม น้ำแห้งปลากินเหยื่อดีครับผม ที่นาเขาเคยมาตกนะครับผมที่เขาบอกมา ปลาเล็กปลาน้อยมันจะ กินอึดอึดอึดเอาครับผมได้แล้วครับตัวแรก โอ้ยหมาครับตะเพียน โอ้ยตะเพียนไซส์ ไซส์สวยอยู่นะครับผมไซส์สวยอยู่นะ โอเคครับผมเก็บเก็บเก็บครับผมขออนุญาตเก็บก่อน เอาโดนครับผมโดนโดนโดนว้าไซส์สวยอยู่ อ่านึกว่าปลาเล็กครับผมก็ไซส์สวยอยู่นะ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ออกหมายครับผมมีเวลาไม่มากเหมือนเดิมครับผมช่วงนี้ก็ติดภารกิจเยอะเลย <laughs> ก็ มาที่หมายครับผมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหมายครับ นะครับบรรยากาศหมายเป็นหมายบ่อนะครับผม บ่อก็กว้างประมาณสักห้าสิบ ยี่สิบสามสิบไร่ได้มั้ง โดยประมาณนะครับผมก็ กว้างอยู่หมายนี้เป็นหมาย หมายฟรีนะครับผม หมายฟรี นะครับเป็นหมาย ถ้าถ้าตามไอ้นี่ผมเรียกบ่อกลางนาครับผม <laughs> เพราะมันอยู่กลางทุ่งนาผมดูกลาง กลางทุ่งนาเป็นหมายธรรมชาตินะครับหมาย บ่อธรรมชาตินะครับบรรยากาศรอบๆก็วันนี้ผมจะมาตกตรงนี้ครับผม ตรงนี้นะครับ แต่ฝั่งทางนี้ปลาใหญ่ไม่ค่อยขึ้นครับผมแต่จะขึ้นตรงแถวนู้นเห็นไหมครับปลาใหญ่มันจะขึ้น นู่นไกลๆ ทางกลางฝั่งนู้นปกติจะไปนั่งตรงนู้น เคยไปนั่งตรงนู้นแล้วปลาเนี่ยก็เลยมาลองตรงนี้ดูครับผมเนี่ยข้างผักบุ้ง ว่าจะมีผลงานไหมดูปลาขึ้นอยู่นะครับผมมีปลาใหญ่ขึ้นครับผม ครับผมบ่อนี้ก็มีมีปลาใหญ่นะครับผมพวกปลาสวายปลายี่สก ไซส์ใหญ่ๆนู่นครับขึ้นนี้ครับผม ก็หมายนี้ก็ ไม่ได้ห่วงครับผม เห็นเขามาทอดแหนะครับแต่ว่าเขาห้ามลงลงไปทอดข้างล่างก็คือห้ามลอย ลอยไปทอดห้ามลงแพหรือห้ามใส่ตาข่าย แต่ทอดแหข้างๆตลิ่งได้ก็ ไม่รู้ยังไงนะครับผมก็ประมาณนี้ ส่วนผมก็มานั่งตกปลาครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันวันนี้จะตกระยะ สองจุดเจ็ด นะครับผมก็ <laughs> ตกไม่ตายหนึ่งตะขอก็ไปลุ้นกันดูว่าจะมีผลงานอะไรเปล่าไปครับเตรียมอุปกรณ์กัน
ครับผมก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมตกแบบง่ายๆ ตกแบบง่ายๆตกเป็นระยะ สองจุดเจ็ด นะครับผมไม่ตายหนึ่งตะขอตอนนี้ก็ยังไม่กางร่มครับผมก็ยังพอนั่งได้อยู่ หมวกก็ไม่เอามา
หมวกก็ไม่เอามาเลยครับไปลุ้นกันดูว่าวันนี้จะมีผลงานอะไรไหม จะมีผลงานอะไรหรือเปล่า อ่าวางง่ายๆเลยครับผมตกปลาคิดอะไรมากมาย จะมีผลงานอะไรไหมเนาะ จะมีปลาเล็กมาดีดน้ำโชยนะ ปลาเล็กปลาน้อยดีดน้ำโชย แต่ปลาใหญ่ดีดอยู่ไกลครับผมเห็นขึ้นน้ำหลายรอบแล้วไปลุ้นกันดูว่าผมจะมีผลงานอะไรไหม <laughs> ระยะ สองจุดเจ็ด นะครับตกไม้ตายหนึ่งตะขอนะครับผมก็ ตะขอเบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ผมใช้ตัวเล็กครับผม ตกปลาเล็กปลาน้อย เฮ้ยจะมีผลงานอะไรให้เพื่อนๆได้ดูไหมนะปลาบ่อนี้ก็ค่อนข้างจะ กินยากหน่อยนึงครับแต่ปลาเยอะครับผม ถ้าน้ำเข้ามาคือช่วงน้ำมันลดครับผมช่วงน้ำลดปลาจะกินดีสำหรับบ่อนี้ครับช่วงน้ำในคลองมา น้ำในคลองมันขึ้นสูงครับผมมันจะ ปลาจะไม่ค่อยกินน้ำไม่ค่อยกินเหยื่อ เนี่ยอย่างเงี้ยน้ำน้ำขึ้นครับผมน้ำคลองมาน้ำมันจะขึ้น ปลาจะไม่กินเหยื่อ แต่ถ้าช่วงที่น้ำลดลงไปครับผม น้ำแห้งปลากินเหยื่อดีครับผม ที่นาเขาเคยมาตกนะครับผมที่เขาบอกมา ปลาเล็กปลาน้อยมันจะ กินอึดอึดอึดเอาครับผมได้แล้วครับตัวแรก โอ้ยหมาครับตะเพียน โอ้ยตะเพียนไซส์ ไซส์สวยอยู่นะครับผมไซส์สวยอยู่นะ โอเคครับผมเก็บเก็บเก็บครับผมขออนุญาตเก็บก่อน ขออนุญาตเก็บ ขออนุญาตเก็บนะครับ ปลาเริ่มมา เอาโดนครับผมโดนโดนโดนว้าไซส์สวยอยู่ อ่านึกว่าปลาเล็กครับผมก็ไซส์สวยอยู่นะ ไซส์สวยอยู่นะเด็ด พอได้ทอดอยู่นะ นะครับไซส์สวยๆครับผม เก็บครับผมเก็บเก็บเก็บ อืม
ก็ พอได้ครับได้กับข้าวแล้วครับวันนี้ก็ พอได้ทอด ทอด โหมีเม็ดเม็ดมาครับผมมัดเม็ดอะไรไม่รู้ครับผม จะมาถึงเหยื่อเราไหม มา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 อีกมาอีกงมมาอีก งมมาอีก มีเม็ดงมเหยื่อมาครับผม แต่อยู่ตรงนู้น อีเกอร์หรือเปล่า บ่อนี้อีเกอร์จะเยอะหน่อย ลุ้นดูอีกนิดนึงครับผม ก็ยังมีเวลาอยู่หน่อย ก็พอยังมีเวลาครับผมก็ ลุ้นดูก่อน ปึ๊บเอาโดนครับผมโดนอยู่ว้ามามา มาแล้วครับตัวเล็กก็มาเก็บเหมือนกัน ก็ตอนนี้ก็มีตอดเรื่อยๆครับผมปลาเล็ก ปลาเล็กก็มีตอดเรื่อยๆอยู่ก็คง นะครับตอดไม่อยู่ แต่ดูเวลาแล้วของผมก็คงน่าจะสมควรแก่เวลาแล้วครับผม เพราะเดี๋ยวเราต้องไปทำภารกิจอื่นต่อครับผมก็ วันนี้ก็คงต้อง ขอลาเพื่อนๆแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ต้องลาแค่นี้ครับเดี๋ยวให้ดูผลงานกันเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของแป๊บนึงครับผม
ครับผมตอนนี้ก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยครับผมก็ไปดูผลงานกันวันนี้ก็ <laughs> พอได้ปิ้ง <laughs> เหมือนเดิมครับผมพอได้ปิ้งก็ประมาณ นะครับ สี่ห้าตัวห้าตัวหกตัว กับข้าวมื้อหนึ่งได้เลยครับผมก็ มีเวลาไม่มากก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับผม วันนี้ก็โอ้ เดี๋ยวต้องไปทอด ทอดกรอบกินกับตำถั่วครับผมอร่อย เจอกันใหม่ครับผมคนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับผมก็ไซส์สวยๆอยู่ หมายนี้ก็ มีตัวครับผมถ้าช่วงน้ำลงหน่อยนึงจะจะโอเคมากครับผม จะมีตัว ปลาจะเข้าดีช่วงน้ำลงแต่นี่น้ำมันขึ้นครับผมน้ำในคลองมันขึ้น บ่อนี้มันติดกับคลองครับผมมันก็เลยน้ำก็เลยขึ้นตาม โอเคครับผมฝากติดตามฝากกด subscribe ด้วยครับคนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับผมทั้งสามช่องทางนะครับผมก็ทั้ง ช่องแดงช่องฟ้า <laughs> แล้วก็ช่องขาวดำ <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยครับคนบ้าเย่อฟิชชิ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ